โอเค สวัสดีฮะ ก็คลิปนี้นะครับจะมาพูดถึงนะฮะการอัปเดต patch นะครับ เป็น patch พักยาวสุดสัปดาห์นะครับสำหรับวันที่อะไรเนี่ย 16 เดือน 6 ใช่ไหมฮะ ก็ ครับสำหรับการอัปเดตรอบนี้นะครับหลักๆมันเหมือนเป็นสัปดาห์แห่งการฟาร์มมากกว่านะครับ ก็เหมือนฟาร์มพัก guild war นั่นแหละนะครับ แล้วก็มาตีกันใหม่นะครับ ซึ่งก็ เดี๋ยวเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับอันดับแรกก็ hot time นะครับ อันนี้เป็น ทำให้สะดวกสบายมากขึ้นเพราะว่าปกติมัน hot time เฉพาะเสาร์อาทิตย์บ่าย2ถึง4โมงแล้วก็2ทุ่มถึง4ทุ่มใช่ไหมนะครับ แต่ว่าตอนนี้คือมีทุกวันแล้วนะครับ ก็มีตั้งแต่วันนี้จนถึง 29 นะครับ เดือน 6 ก็คือวันอังคารก่อนปิดเซิร์ฟปลายเดือนนั่นเองนะครับนะที่มาคู่กับไอกิจกรรม Hot Time ก็คือมันแจกแจด้วยแต่ผมรับไปแล้วนะครับ มันจะแจกวันละ 240 แจจะอยู่ตรงเมลนะครับ ผมรับไปแล้วเรียบร้อย นะครับ แต่ว่า จริงๆมันไม่พอหรอกถ้าจะฟาร์มจริงอะนะครับ ผมแนะนำว่า เดี๋ยวค่อยพูดเรื่องแบบวิธีการฟาร์มมันก็จะทำคลิปแยกให้นะครับ ว่าแบบแล้วแต่คนบางคนอยากได้ฟาร์มทองบางคนอยากได้โนวาก็ว่ากันไป อีกอันนึงที่มากับแคมเปญนี้ก็คือไอ้กุญแจใช้กุญแจ battle นะครับ กิจกรรมผ่านแจนั่นเองนะครับ ตอนนี้ผมไป 4,000 แล้วนะฮะ hot time <laughs> อันเดียวเมื่อกี้ว่าวันนี้ว่างครับก็เลยลุยไปเลยนะครับ ของแจกแบบ มันโอเคอยู่นะ ก็ดีกว่าไม่ได้อะปกติใช้กุญแจก็ไม่ได้อะไรนะครับ แล้วมันก็แจกแจอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นก็ อันนี้ได้ครั้งเดียวนะครับ ได้ครั้งเดียวจนถึงตรงเนี้ย จนถึงไอ้ทองสองก้อนแล้วก็ไอ้นาฬิกาทรายนาฬิกาทรายผมขาดมากเลยนะ เวลาฟาร์มเนี่ย ถ้าฟาร์มเน้นแบบเอาโนวาเอาสัตว์เลี้ยงนะครับ ใช้กุญแจเยอะมากนะครับ เอ้ยใช้นาฬิกาทรายเยอะมากนะครับ แล้วก็แจก เพชรอีกเห็นไหมนะครับ hot time ก็แจกนะครับไอ้ที่ไว้ตีจุติก็แจกนะครับ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่นะครับ เมื่อกี้ผมเก็บแร่ไปแล้วมั้งนะครับ แต่ว่าแต่ละวันเนี่ยสมมติเรา achieve พวกนี้ไปแล้วใช่ไหมฮะ มันจะมีรายวันอยู่ครับ ก็คือแจกนาฬิกา5นะครับ แล้วก็ ทอง3,000ซึ่งทอง3,000นี่ นะไม่รู้จะแจกทำไมแต่ว่านาฬิกาทราย5นี่ดีอยู่นะครับทำให้ฟาร์มได้ต่อเนื่องนะฮะ ก็มีอันนี้นะครับ นะฮะ แล้วก็ อันนี้ไม่ใช่อีเวนต์พิเศษอะไรนะครับ แต่ว่าก็คือตรงอีเวนต์ battle เนี่ยจะมีของโลวินกับลูซินดาโผล่มาให้เก็บ ผนึกนะครับ ก็ อย่างต่ำตีให้ได้ทุกวันอย่างละ2นะครับเนาะแต่ว่าจริงๆมันซื้อเพชรได้หนึ่งรอบนะครับ80ซื้อตีได้หนึ่งรอบ80เพชร นะครับ ได้1-3เศษก็โอเคอยู่นะ อย่างตัว 2 ตัวเนี้ยยังไงผมก็ต้องอัพอยู่แล้ว ตัวโลวินเนี่ยเต็มแล้วทุกอย่างแต่ว่าอีเทอร์มันต้องเอาไปอัพก็เลยเก็บเศษเนี่ยเก็บมาครบแล้ว5ไม่ต้องเก็บครบ5เลยครับมันแพง แต่แล้วแต่คนอ่ะ ถือว่า จะต้องใช้หรือเปล่านะครับ แต่ 2 ตัวนี้ผมใช้นะ ก็เดี๋ยวต่อไปอ่ะจากไอโลวินจบเนี่ย7วันเนี่ยอาทิตย์หนึ่งเนี่ยจะเป็นป้าแน่นอนนะครับ เพราะว่า รอบนี้เดือนนี้มันเป็น ชุดของเทอร่าโลวินแล้วก็ป้าเทานะครับก็เดี๋ยวป้าเทามานะฮะแต่ป้าเทาน่าจะเศษน่าจะเหลืออะไรคนแล้วนะครับส่วนลูซินด้าไอ้ตรงเนี้ยผมไม่แน่ใจว่าตัว7วันปุ๊บมันจะมาอัดตัวอะไรมาแทนหรือไม่มีก็ได้นะครับเนาะดังนั้นสองอันนี้มาเก็บซะนะครับทีนี้นะครับเดี๋ยวพูดเรื่องการฟาร์มนิดนึงก็นะครับเอาคร่าวๆก็คือเวลาฟาร์มอ่ะเวลาฟาร์ม hot time หนึ่งรอบนะครับให้พยายามกดไอตัว item นี้ด้วย นะครับมันจะ hot time คูณ2เข้าไปจากที่มันเป็น hot time ไปแล้วแต่ว่าได้เฉพาะตรงพิชิตชัยนั่นเองนะครับเนาะประมาณนั้นก็เลย ให้เตรียมมีไว้ด้วยนะครับ1ชั่วโมงเนี่ยใช้แจจริงๆถ้าตีเร็วๆเนี่ยได้แจใช้แจเยอะมากนะ ประมาณ 3-4 พันนะหมดนะครับหมดจริงๆแต่นาฬิกาทรายต้องพอนะถ้าไม่พอก็ จะลำบากนิดนึงนะครับนะ เดี๋ยวเรื่องฟาร์มผมมาพูดให้ฟังทีหนึ่งขอ พูดถึงไอ้นี่แล้วกันนะครับนะ อะไรดีนาฬิกาแพนโดร่านิดนึงแล้วกันนะครับดู ก็คือพูดนิดเดียวพอนะครับไอตัวนาฬิกาแพนโดร่าเนี่ยบางคนบ่นว่าแบบช่วงนี้ไม่ค่อยได้ regen นะครับจริงๆอาทิตย์2อาทิตย์เนี้ยก็ผมก็ได้ติดกันมาหลายๆวงนะครับแต่ว่า สำหรับ ผู้ได้แต่ละคนแต่ละท่านฟังอีกรอบหนึ่งก็คือ เราควรใส่เต็มนะ <laughs> เวลาคราฟแพนโดร่าเนี่ยเพราะถ้าไม่ใส่เต็มเนี่ยมันจะได้นาฬิกาแบบห่วยสุดนาฬิกาที่มันเป็นแบบอาวุธธรรมดาครับซึ่งมันใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้เลยนะครับอย่างน้อยเราใส่เต็มเนี่ยถ้ามันได้ rare เนี่ย นะครับถ้ามันได้ rare มันก็ยังได้ใช้เห็นไหมครับเพราะว่า rare เนี่ยของดีเยอะนะครับแต่ว่าไอ้ตัวธรรมดาเนี่ยไม่ได้ใช้เลยทั้งสิ้นนะครับดังนั้นนะครับพยายามใส่ให้เต็มนะครับอย่าไปใส่แบบ30 30อะไรเงี้ยมันเปลืองอันเนี้ย มันเปลืองไอ้แก่นแท้แห่งการ craft เนี่ยมันเปลืองอันนี้นะครับอันนี้มันหายากเหมือนกันนะครับถึงเวลาหนึ่งมันหายากเหมือนกันเนาะนะครับแต่ว่าอย่างผมมาใส่เต็มเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะได้นาฬิกาเรื่อยๆครับได้แบบมาเรื่อยๆนะฮะ2-3 วันแล้วก็ได้ติดกัน 3-4 ดวงนะครับก็โอเคอยู่นะครับทีนี้ คลิปนี้ขอรีวิวไอตัวกล่องสหายด้วยละกันนะครับกล่องสหาย 1,600 นะฮะจัดไปแล้ว2อันเพราะว่า ต้องการมรกตนะครับแล้วก็เลยแบบคิดว่าจะซื้อกับไอแพ็กเกจอุปกรณ์ตำนานสหายนะครับอุปกรณ์ตำนานสหายเนี่ย 1,600 นะครับผมจำไม่ได้คิดว่าได้มรกต 3,000 ได้มงกุฎ50มั้งประมาณนี้แหละแล้วก็ได้นะครับไอตัวที่ไว้อัพขั้นนะครับก็คือไอเกียรติยศอะไรเนี่ยตาสัญลักษณ์เกียรติยศเนี่ย50แล้วก็ผนึกของไอพวกสหายตัวพิเศษทั้งหลายเนี่ย มันคืออันเนี้ยอีก50นะครับที่เหลือจะได้กล่องสุ่มนะครับกล่องสุ่มอาวุธเข็มขัดสร้อยแหวนนะครับของสหายนะครับ สิ่งที่ผมได้นะครับอุปกรณ์ ต่อสู้นี่แย่มากได้ Heavy Mist นะครับซึ่งมันแบบมันได้ซ้ำอ่ะนี่มันมี4อันแล้วนะ ซึ่งมันแบบตัวฮิลเนี่ยมันมีแค่ตัวเดียวตอนนี้คือลาลิก้าแล้วก็อีกตัวฮิลอีกตัวนึงคือมาอีกนานมากประมาณชาติหนึ่งอ่ะไอตัวม้านะครับอีกนานมากก็คือมี3อันน่าจะต้องมียันย่อยกันบ้างแหละนะครับเนาะ นะครับก็อาวุธเนี่ยผมไม่คุ้มเลยนะครับผมได้อันนี้2อันเลยนะเปิด2รอบแพ็กเกจ 1,600 1,600 เนี่ยได้2อันคือ บัดซบมาก คือมันควรได้สายโจมมาจริงๆเพราะว่าสายโจมมันได้ใช้อ่ะนะครับสายโจมเนี่ยมันจะมีไกลกับใกล้นะครับอย่างเงี้ยพวกหน้าไม้อย่างเงี้ยนะครับก็คือระยะไกล ระยะใกล้ก็จะประมาณนี้แต่นี้ผมไม่ได้เปิดได้จากนี่นะผมผสมเอานะ ส่วนที่ได้อย่างอื่นนะครับก็เดี๋ยวรีวิวให้ดูมีอันนี้นะครับ นะครับมันจะมี effect set อยู่มันเป็นเซต Berserker นะครับเราดูได้ นะครับก็เนี่ยพอ2เซตก็ลด damage ทุกเอฟเฟกสถานะ20เยอะอยู่นะเนี่ยทำไปเล่นไป นะครับ อันนี้พอดีเป็นเซต Berserker เหมือนกันก็ได้จากการเปิดกล่องเหมือนกันแต่ไม่จำไม่ได้ว่าได้รอบไหนนะครับ ของมันดีอยู่แล้วนะครับแต่ว่ามันจะใช้ work ก็คือ Companion War ไอ้พวก คือไอ้โจมตีเนี่ยใช้ได้ทุกโหมดนะครับแต่ไอ้ประดับสายพวกเนี้ยนะสายแบบ สร้อยเนี่ยยังดีเพราะมันบวกโจมตีนะครับแต่ว่า ไอ้ตัวแหวนกับเข็มขัดเนี่ยส่วนใหญ่ได้ใช้จริงก็คือไปตี tower สูงๆ ไปตีพิชิตชัยเช่นแบบแมงป่องกับมิโนทอร์ใช่ไหมมันถึงจะต้องการความอึดแล้วก็ Companion War นะครับ arena ไม่ต้องพูดถึงจริงๆใช้สร้อยหนอนยิงตบจบตายตั้งแต่แรก สหายเราไม่ค่อยได้ปะทะนะครับ Guild War ก็ไม่ได้ปะทะอยู่แล้วไม่ได้ใช้อยู่แล้วดังนั้น2อันเนี้ยมันจะใช้ได้ไม่กี่โหมดนะครับก็ลองดูแล้วกันแต่ของมันดีไหมมันดีแหละนะครับ ก็คือ1 2 3เนี่ย3อันนี้ได้ไอ้หน้าไม้ไม่ใช่นะครับแล้วก็ได้เลยอยู่กับโซโลวินมั้ง ได้นี้ได้เข็มขัดมาหนึ่งเซตอะไรวะแอดซอลมั้ง อ๋ออ่ะเซตจู่โจมนะครับก็ใส่คู่กับไอตัวหน้าไม้นี้ไปเลยนะครับหน้าไม้ผมได้เยอะได้จากการรวมนะ แล้วก็อยู่กับใครอีกวะ อยู่กับใครอ่ะอันนี้ได้แหวนอันนี้อันหนึ่งนะครับ ลดทุก damage 5% แหวนมันดีนะฮะแต่ว่านั่นแหละที่บอกว่าถ้าไม่ได้ใช้ Companion War ก็ไม่เท่าไหร่แล้วก็น่าจะได้อันนี้อันหนึ่งมั้ง คิดว่านะ จะไม่ผิดได้อันนี้อันหนึ่งมั้งนะครับประมาณนี้นะครับถามว่าคุ้มไหมถ้า แบบถ้าสหายแบบ skill เต็มเลื่อนขั้นเต็มแล้วจะไปบู๊แบบ Companion War ผมว่าก็คุ้มอยู่แต่ว่าถ้า ไม่ใช่จุดนั้นก็อย่าเพิ่งซื้อครับเดี๋ยวมันก็วนมาครับกล่องแบบเนี้ยมันไม่ใช่กล่องที่มันแบบพลาดแล้วพลาดเลยเดี๋ยวมันก็มาครับไม่ต้องรีบนะครับมันแพงด้วย 1,600 ก็ไปซื้ออย่างอื่นเถอะแล้วถ้าอาวุธไม่ได้นะครับชีช้ำมากเลยนะจะบอกให้ไปรวมมาดีกว่านะครับเวลาไปรวมก็คือโอ้โหแม่งผมรวมเละหมดแล้วเนี่ย ชิบหายแล้ว เห็นไหมผมเอาไปรวมหมดแล้วเนี่ยอาวุธไม่มีเลยเห็นปะ <laughs> ถอดไปรวมหมดแล้ว ชิบหายแล้ว ไม่มีจริงเนี่ย ดูดิของทิกิผมยังไม่ใส่เลยอะ ก็คือเวลารวมอะครับไปเอาแรมารวมอะสีฟ้าๆเนี่ย เอาให้ได้ S นะครับ2อันแล้วมารวมกันได้นะครับอุปกรณ์ที่ใช้รวมเนี่ยมันจะใช้แร่อันหนึ่งที่ได้จากการย่อยแร่ด้วยทำอะครับ10 อัน นะครับย่อยให้ดูอันหนึ่งก็ได้ ไหนๆก็บางตัวก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้ว เดี๋ยวดูกันตัวไหนดีวะ <laughs> หลงโจ้งแล้วเนี่ยอ่ะถอดนี้แล้วกัน ทูเมนานี่เปลือยเปล่ามาก ก็คือเราย่อยแร่นี้ใช่ไหมครับมันจะได้อันขวามา อันขวาเนี่ยเอาไว้รวม แร่กับแร่เกรด S ให้เป็น Legend นะครับใช้10อันตอนนี้7ใช่ไหมก็คือเท่ากับคุณต้องย่อยแร่10ชิ้นนะประมาณนั้นแหละ ก็อ้วกอยู่ นะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการรีวิว ตัวของ patch นะครับวันนี้ที่อัปเดตนะครับพักยาวๆนะฮะไปตี Guild War ที่ไม่รู้อาทิตย์หน้าหรือไปเดี๋ยวผมไม่แน่ใจลองติดตามดูแล้วกันนะครับแต่ว่าเป็นช่วงฟาร์มฮะก็ฟาร์มสะดวกฮะแต่ว่า วันไหนตั้งใจฟาร์มก็ฟาร์มไปเลยนะครับนะแต่ว่าวันไหนไม่ตั้งใจฟาร์มก็ตีแคมเปญเรื่อยๆก็ได้เก็บทองนะครับเดี๋ยวคลิปหน้ามาพูดถึงการฟาร์ม 2แบบแล้วกันว่าเราจะฟาร์มแบบไหนดีนะครับในช่วง hot time แบบนี้ สวัสดีครับ